สวัสดีครับคุณผู้ชมคลิปนี้จะพาทุกท่านไปชมนะฮะนักชกชาวไทยที่เดินทางไปชกในกัมพูชาอีกคนหนึ่งนะฮะ
ពូ
ในศึก
ថែម
เขมรบ็อกซิ่งนะฮะชกกันเมื่อวันที่
ទៅ ជាទីក្រុង ដែ រហើយបាទ អញ្ចឹង ស្ពានបាក់ ពីមុន នៅសល់ តែឈូក ស្ពាន ឥឡូវគេថា ស្ពាន ថ្ម ចាក់ បេតុង អាមេ
แปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะก่อนโควิด ประเทศไทยในมุมน้ำเงินนะครับเรดาร์พบกับนักชกเจ้าถิ่นอย่างอีลิซอน
បាទយ៉ាង ទំនើប រឹងមាំ កំបោអរគុណ ច្រើន
เรดาร์นะครับในวัย สามสิบสี่
បាទ
ปีนะครับ
កាប់ចានឆ្វេងរបស់ កីឡាក រ
กับนักชกเจ้าถิ่น ยี่สิบห้าปี
អេលី សាន់
ก็เป็นการชกในกติกามวยกุนขแมร์ห้ายก
បាទមក ពីក្លឹប ឆ្មាស សែន បាទបាទ ឆ្មាស
นี่ครับรูปร่างก
សែន អឺ
็ ถือว่าสั้นกว่านิดหนึ่ง
បាទ សូម អភ័យទោសមើលបន្តិច សិនបាទ
สำหรับ นักชกชาวไทย
<laughs> សូម អធ្យាស្រ័យ អក្សរ ទីនេះ ផង
ก็เป็นนักชกที่เดินทางไปชกที่กัมพูชาในยุคที่
បាទ អាន រៀងមិនទាន់រត់
กัมพูชากำลังโปรโมทนะฮะศิลปะการต่อสู้แบบกุนขแมร์
បាទ
นี่นะฮะ ยกที่หนึ่งขึ้นมานะครับ
បាទប៉ះ កីឡាករ លោកមុនមកពីព្រះរាជាណាចក្រ ថៃ បាទ
ประเทศไทยนะฮะกางเกงสีน้ำเงินมุมน้ำเงินนี่แหละฮะ
គឺកីឡាក រ រេ ដាបាទរេដា
ก็ วัยสามสิบสี่ปี
បានប្រកួត សុទ្ធតែចូលដល់ខ្ទង់គេហៅថា
มีผ้าประเจียดนะฮะเป็นสัญลักษณ์
លេខបី ខ្ទង់ ហើយបាទ
ส่วนนักชกกัมพูชานี่ก็ไม่ธรรมดานะฮะ
បាទ ចូលដល់ ខ្ទង់រយ
อีลิซอน
រហស្សនាមរបស់គេគឺមានឈ្មោះ ថា
เป็น นักชกที่มีรูปทรงรูปร่างมวย
អ ឺ តោចាស់
นะฮะ เข้าท่าทีเดียว
បាទ ចង្គមចង្គម
ส่วนเรดาร์มวยไทยนะฮะก็
តោចាស់ ចង្គមចង្គមរិច យេ
มี สถิติการชกที
បាទ
่
ណែ អាចង្គម
พอตัวนะครับในประเทศไทย
រិចមិនសូវមុតហ្នឹង
โอ้โหเนี่ยนะครับวางแข้งซ้ายไป
បើ ចូលចិត្ត ខំឲ្យ ឲ្យមុតមិនសូវស្រើបមិនសូវតែ ញើសទេ
จังหวะนี้
អាចង្គមរិចរិច ញញញ អូយ លោកអ្នកហើយ
ยังดูชั้นดูเชิงกันอยู่นะครับ ชกกันห้ายก คู่นี้พบกันเป็นครั้งแรกนะฮะ
ណែ កាប់ចាន ឆ្វេង បាទ
แฟนๆกัมพูชาก็ตั้งหน้าตั้งตารอนะฮะ
បានទេ ណាអា អាក្វិញមិនសូវអាចង្គមអត់សូវ មុតហ្នឹងអត់បាន ទេ
ยุคนั้นก็ต้องยอมรับนะครับว่ามวยเขมรนี่ให้มวยไทยนะฮะ
ធ្វើឲ្យ គូប្រកួត ហ្នឹង ប្រហែលអត់ បាន លោកអ្នក ឥឡូវកណ្ដាប់ដៃ ឆ្វេង ស្ដាំ
ไปชกนี่ก็ ถือว่าหานะครับนักชกที่
វាយលើ ទាត់ ស្ដាំ របស់រេ ដា
ยังไม่ถึงกับมีชื่อเสียงสักเท่าไหร่นะฮะ
បាទ
นี่นะครับ
គេហៅថា ថៃគេហៅ นักมวยរុនភីបាទរុន
เป็นการชิมลางนะ มวยไทย
រុនភីមកប៉ះរុននង
ไปชกในกติกามวยกุนขแมร์
តា រុន ច្បងប៉ះសិស្ស ប្អូន
ขยับเข้าหาเรดาร์มวยไทย เนี่ยครับหมัดตามด้วยแข้งเจอสวนหมัดหนึ่งสองสับศอกอีกดอกหนึ่งอื้อหือเนี่ยนะครับ
ជួបជាមួយ រុន នង លើវេ ដាំ
มาเป็นชุดเลยนะ
មួយណា អស្ចារ្យ ទៀតបាទ
มวย
កាប់ចាន ស្ដាំរបស់ រលក បាទរលកក្រោយ
กัมพูชาโอ้โหเนี่ยนะฮะ ทรงมวยถือว่าใช้ได้นะครับนี่นะครับความเร็วความว่องไวความหนักหน่วงโอ้โหโดนถีบหน้าไปนะครับ
អេប៉ះ អេលី សាន់ កាប់ចាន ស្ដាំ ធាក់ ឆ្វេងអាយ៉ា អា យ៉ាយ៉ា យ៉ា
สำหรับเรดาร์มวยไทย
ហា ណែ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  ណែ
โดนถีบอีกทีหนึ่ง
អា ប៉ះជាមួយនឹងតោចង្គមរិច
นี่นะ เสียงเชียร์สนั่นเวทีเลยนะครับ
បាទ
แฟนๆชาวกัมพูชา จิ้มหมัดขวาไป อีลิซอน
វាយ ឆ្វេង បាទធាក់ឆ្វេងរិច រិចប៉ុន្តែ មិនទាន់រិលទេរិល អត់មុត ត្មង អានេះ រិចវា គ្រាន់តែ សឹកសឹក
หรือเรียก ออกเสียงเป็นสำเนียงอีลิซอนนะฮะอีลิซอน
ចុងបន្តិចតែប៉ុន្តែគល់ហ្នឹងនៅឲ្យ <laughs> មួមបាទ
เนี่ยนะขยับเข้าหานะครับสำหรับเรดาร์มวยไทย
រៀង ចុង មិនសូវ នេះប៉ុន្តែ គល់រឹងបាទអស្ចារ្យណាស់មកពីថៃប៉ះរលកក្រោយ
เนี่ยนะครับ
ជើងខ្លាំង បាទ
เข้าไปก็เจอนะฮะอิลิซอนสวนมา
អ
ចប់
ូ
ទឹកទី មួយ
កំពុងតា ល្អ ហើយ ចប់បាទ ឥឡូវនេះ សូមអញ្ជើញ ទស្សនា ជាបន្ត
หมดยกที่หนึ่ง ก็ดูชั้นดูเชิงกันไปนะครับ มาชมการชกในยกที่สองกันต่อเลยฮะ
គូ មិត្តភាព អន្តរជាតិ កម្ពុជាថៃ round ពីរ បាទ
กางเกงสีน้ำเงิน
វាយឆ្វេងរបស់ អេ លីសានទាត់ឆ្វេងសង
มวยไทยนะฮะ เรดาร์เนี่ยนะฮะ
អ ូអេលី សានឈុនយ៉ា
ชื่อ ภาษากัมพูชา
បច្ចេកទេសកាប់ចានកណ្ដាប់ដៃឆ្វេងស្ដាំបញ្ឆោត
បាទ ម៉ាស៊ីន
โอ้โห
គូត
ក្តៅ ហើយ
วางแข้งซ้ายไปนะครับสำหรับ
ចឹ ងសូម
បាទ ធ្វើឲ្យ រេដា យ៉ាងម៉េច ដែររេ ដារុន ភី រុនរុនភី
อีลิซอนวางแข้งขวาอีกทีหนึ่งเข้าลำตัวเลยนะ ยกที่สองขึ้นมาวางแข้งขวาสูง
រុនភី កាប់ចាន ស្ដាំ អាយ៉ា
มีโต้มานะสำหรับเรดาร์มวยไทย
អា យ៉ា របបប្រដាប់ ការពារ បាទលោក គឹមសៃហេជួយ ត្រួតត្រួតពិនិត្យមើលយ៉ាងម៉េច ដែរ
โดนกระจับนะกรรมการให้ จัดทรง ให้เข้าตำแหน่ง
អោះឲ្យ ប្រកួត ជាបន្តបាទ
เดิมก่อนให้สัญญาณชกต่อนะ
បាទ ដើរចូល អេលី សាន់
เป็นการชกในศึกขแมรบ็อกซิ่งกติกามวยกุนขแมรห้ายก
មកពី ក្លឹប ឆ្មាស
ออกอาวุธได้สี่ส่วนเลยนะครับหมัดเท้าเข่าศอกเหมือนมวยไทยชัดเจนนะฮะ
សែនសុខ គុន ខ្មែរ បាទ នេះ រួម ណាឈ្មោះបាទ
กติกาการให้คะแนนก็ไม่แตกต่างกันนะฮะ ทำนะออกอาวุธคู่ต่อสู้ ล้มนะครับถึงพื้นนับ
វាយស្ដាំកាប់ ចានឆ្វេង អបជង្គង់ ស្ដាំ
นี่นะครับวางแข้งแล้วก็ตามด้วยหมัดโอ้โหเนี่ยนะครับมาแบบรัวๆ
អីចាស់ សន្ធាប់ សម្រុកឆ្វេងស្ដាំ
ถือว่าออกอาวุธได้ชัดแจ้งชัดเจนทีเดียวนะสำหรับอีลิซอน
ប៉ុន្តែ រេ ដានៅ មិនទាន់ មានអ្វី គួរឲ្យ គេហៅថាប្រែប្រួលទាត់ស្ដាំវាយ ស្ដាំសងដែរ
นี่นะฮะ จิ้มไป
បាទកម្ពស់ បង្គោល ទម្ងន់ ហុកសិប គីឡូក្រាម
ดูนะครับว่าความสดจะบดความเก่าของมวยไทยได้หรือเปล่าโอ้ย
ចាឆ្វេង កាប់ចា ស្ដាំ សងរបស់អេ លីសាន់
นะครับอายุอานามก็ห่างกันนะ
បាទ ចូលដល់ទឹក ទីពីរអ
ถึงเก้าปีทีเดียวโอ้โหเนี่ยนะครับ
ូយ ប
จังหวะนี้ลื่นไปนะสำหรับเรดาร์มวยไทย
ាទ បាទឃើញថា
ขยับไปนะ
មិន ចង់ប្រើ ពេលវេលា យូរបាទ
ยกที่สอง นักชกเจ้าถิ่นเดินเข้าหานะ
អេលី សាន់ ឆ្មាស
โอ้โหจังหวะนี้นะครับโดนเตะ
សែនសុខ គុនខ្មែរ បាទជា កូនសិស្ស របស់ លោកគ្រូ សនអេលីត បាទ
ล้มไปอีกครั้งหนึ่ง นะฮะ สำหรับมวยไทย
វាយស្ដាំកាប់ចានឆ្វេង របស់អេ លីសាន់
นี่นะครับเสียงเชียร์มาเต็มนะฮะมากันตรึมทีเดียว
បាទថយតិចតិចអេលីសាន់រេដា
มีเดินไปบ้างนะครับโอ้โหพยายามจะเตะตัดล่างแต่ยังแข็งอยู่นะสำหรับเรดาร์มวยไทย
ធាក់ ឆ្វេងប៉ុន្តែ ត្រូវ បានកាប់ ចាន បាទ កាប់ ទទួល សង ស្ដាំ របស់អេលី សាន់ដែរ
อีลิซอน
អាយ៉ាក ដា ស្តុប សិនបាទ ស្តុប ស្តុបស្តុបសិនឲ្យប្រកួតជាបន្ត
โอ้ ยเข่าดอกนี้ อาวุธนี่หลากหลายเหมือนกันนะ
បាទអូយទាត់សងទាត់
นี่นะครับพยายามออกอาวุธที่หลากหลาย
អូ វាយ ឆ្វេងស្ដាំកាប់ ចានឆ្វេង
ขวาสลับกับซ้ายถีบอีกทีหนึ่งอีลิซอน
បាទ បើសិនជាប្រើ បច្ចេកទេសបាន សម្រេចបាទ បច្ចេកទេស ពិសេស
ออกอาวุธโชว์เต็มที่นะเพราะว่ามีเสียงเชียร์เป็น
គឺថា ប្រាក់លៀង ឧបត្ថម្ភពីអន្តស៊ី បាទ
กำลังใจ
នាំបំបត្តិ ការឈឺ ចុកចាប់ក្នុង ក្រពះបាទមួយរយ ពីររយជាតែម្ដង
รอบเวทีทีเดียว ส่วนมวยไทยนะก็
បាទ
ต้องพยายามนะครับ
អ ូ កណ្ដាប់ ដៃ
ใช้ สตินะครับและการแก้เกมไปหมัดหนึ่งสองสามสี่แล้วก็เข่าดอกนี้
យ៉ាងណាក៏ដោយយើង ឃើញថា រេដា នៅតែ ទៅណា ទៅណា គេថាដើរ កម្ដៅ ទៅមុខ
ทีไปโอ้โหเนี่ยนะครับ
បាទណែ
ไม่ยอมเสียเลยนะครับสำหรับอิลิซอนนี่
ណែណែ កាប់ចាន កាប់ចានបាទ សម្រុកទៅ រ ទៅរអេ លីសាន់អេលី សាន់ទាត់ ឆ្វេង អចាអូ លោកហ៊ិន សៃហេង
ไม่ยอมให้ได้กินฟรีนะ โอ้โหเตะนะครับ ขาอ่อนทีเดียวนะครับกรรมการนะโอ้โหถูกใจแฟนๆกัมพูชา
អូ លោកហ៊ិន សៃហេង យ៉ាយ
เจอวิชามวยกุนขแมรไปนะ
េ តាមពិតលោកហ៊ិ នសៃហេង បទពិសោធន៍ ធ្លាប់ ទទួល មេដាយច្រើនណាស់ផ្នែកប្រដាល់
ถีไปอีกทีหนึ่ง นี่นะครับโอ้ยเตะสูง
ចឹង តិច បន្តិច បន្តិចធ្វើឲ្យអ្នកអត្ថាធិប្បា ក៏ដូចជាប្រិយមិត្តនឹងអូ បុកពោះ ជំនួសលោកខិនសៃ
หมัด ตามไปสองดอกนี้
អា យ៉ារេ ដា រេដា ចាប់ផ្ដើមវាយ សងយ៉ាង ខ្លាំងក្លាវិញហើយ ពេលនេះបាទ
วางแข้งซ้ายก็ยังถือว่าเบาอยู่นะฮะสำหรับ เรดาร์มวยไทย
ក្រសេស្ដាំទាត់
นี่นะครับเตะแข้งซ้ายไปที่ลำตัวหมดยกที่สอง
អូ បាទ បាទ
โอ้โหยกนี้นะฮะถือว่า
នៅ ខ្ញុំបាន បានជម្រាប ជូនហើ យថា
จัดเต็มกันทีเดียว
ចង្គោមរិចប៉ុន្តែ
ยกที่สามขึ้นมานะ
គល់ចង្គោមអត់រង្គើបាទនៅរឹងមាំ
เรดาร์มวยไทย
អា
มุมสีน้ำเงินพบกับอีลิซอน
ចាំមើល ទឹកទី បី មួយ ពីរ បីកណ្ដាប់ ដៃឆ្វេង ស្ដាំ
นี่นะครับมุมแดงเจ้าถิ่นจากกัมพูชา
បាទ សុកចិត្តព្រេក
มวยวิชากุนขแมรตำรับตำรา
ទុន ប៉ុន្តែ មិន ទៅណាទៅណីទេ បាទ
กำแพงวิชาขอมนะ
អេ អស្ចារ្យ ស័ក្តិសមណាស់បាទ
เป็นพันปีมาแล้วที่จารึกไว้บนกำแพงวัดนี่นะครับ
តោ ចាស់ ចង្គោ មរិច ដើរ ដើរចូល ទៅរកឥឡូវនេះចូលមកដល់អេលីសាន វាយបណ្ដើ ទាត់
เจ้าถิ่นสีแดง มวยไทยนะครับเดินเข้าหาเจอหมัดหนึ่งสองแล้วก็ตามด้วยแข้งยังติดการ์ดอยู่
មិនចូល បាទ ពឹង បាត់ប៉ុន្តែអត់មាន កន្លែងណា
การ์ดยังแน่นอยู่นะสำหรับเรดาร์มวยไทย
លាន់ទេ ដើរចូលទាត់ក្រោម
ขยับเข้าหามีเตะล่างเย็บเย็บซ้ายยังทำอะไรไม่ได้
ឆ្វេងឆ្វេង ធាក់ ស្ដាំរបស់ អេលី សាន់បាទ កីឡាករ កម្ពុជា
เย็บซ้ายเย็บซ้ายเรดาร์ว่ายังไงวางแข้งซ้ายไปทีหนึ่ง
រកក្រោយ កាត់បន្លា ឆ្វេង អូ បច្ចេកទេស បិទបាំង ណែណែ
อีลิซอนเย็บซ้ายแล้วก็เตะล่างร่วงลงไปเลยนะครับ
ណែ ណែណែ ណែ
อื้อหือเนี่ยนะครับ
បាទ បិទបាំង រឹងមាំខាងលើ ប៉ុន្តែខាងក្រោម រៀង
เตะตัดขาร่วง ไปดื้อๆเนี่ยนะฮะ
បាទរៀង រជួយ
จ้องมาหลายทีแล้วนะครับ
កាប់ជន្ទល់ទៀតហើយបាទអេលីសាន់ ឃើញចំណុចខ្សោយ កាប់ជន្ទល់ សងរបស់រេដាដែរ
สำหรับอีลิซอน เย็บซ้ายนำ
ទប់ ទប់ទប់ ណែណែណែ
เย็บซ้ายนำเจอหมัดหนึ่งสองของเรดาร์
ឆក់ដៃវត្ត ទូស្រីឲ្យ យោ កណ្ដាប់ ដៃរបស់ តោ ចាស់ ចង្គម រិច ពិតជាគួរឲ្យ សរសើរ
ไล่แขนจังหวะนี้ว่ายังไง ยังทำอะไรไม่ได้กรรมการต้องแยกก่อน
បាទ ម៉ងម៉ាំង ចូល ផ្ទៃមុខរបស់កីឡាករអេលីសាន់ ទោះបីថា មិនសូវជាធ្ងន់បាទ
ให้สัญญาณชกต่อ ในยกที่สาม
ធាក់ ទប់
โอ้ยโดนถีบหน้าอีกทีหนึ่งนี่นะครับ
បាទ យើងឃើញថារហ័ស មែនទែន បាទអេលី សាន់
อุ๊บนะฮะอัปคัดซ้าย
ថយបណ្ដា វាយ បណ្ដាចូល មកដល់រោ ស្រី បាទ
ของอีลิซอนทำให้เรดาร์มวยไทยน่าสะบัดเหมือนกันนะฮะ
ទឹកទីបី មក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 ម៉ាំង
เตะขวา
កាប់ជន្ទល់ ម៉ងម៉ាំងកាប់ ជន្ទល់
นี่นะครับมาแล้ว
បាទ បច្ចេកទេស ប្រើ ស្រដៀងស្រដៀង ធាក់ទប់ ឆ្វេងល្អមែនទែន
จังหวะนี้ แข้งขาโอ้ยโดนถีบ หน้าอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สามนะ
តាម អេលីសាន់បាទអ
สำหรับเรดาร์มวยไทย
ឺ បាទរេដា តាមអេលីសាន់ អេលីសាន់វាយទប់
เดินเข้าหาเจอหมัดขวา
ម៉ាំង ចូល
โอ้โหเนี่ยนะฮะ
ចូល
เสียงเชียร์มาเต็มมากันตรึมแน่นอนนะ
ចូល ប៉ុន្តែ មិន
โอ้ยสับศอกขวาอีกทีหนึ่ง อีลิซอน ตอนนี้นะครับ ถูกใจแฟนๆชาวกัมพูชา แลกกันเดือดเจอหมัดขวา หมัดซ้าย หมัดขวาอีกทีหนึ่ง ไม่นะครับ ไม่ยอมเหมือนกันนะ สำหรับเรดาร์มวยไทย
ពេញពេញដូចគ្នា
ใส่มาใส่ไป
បានល្អដូចគ្នាបាទ
ไม่ยอมให้
ពេលនេះ កម្លាំងខាង
โดนฝ่ายเดียวหูเนี่ยนะครับ
រងក្រោយ រៀងអមថយ
แลกกันเดือดแล้วนะครับมีเข่า
បាទ ក្រោយពីត្រូវ កណ្ដាប់ដៃ មួយពីររបស់តោ
ยกที่สามมีความมันให้เห็นแน่
ចាស់ ចង្គ មរិច រេ ដាណាក់មួយបាទ ប្រទេសថៃបាទកីឡាករ
แล้วนะ เดินเข้าหา
ប្រកា ប្រទេសថៃបាទ
มีจิ้มหมัดไปดอกนี้ จิ้มซ้ายหมัด
កៃ
แลกกัน
ឥឡូវនេះ ឱកាសវាយ មួយស្ដាំ
นี่นะครับหมัดแลกกับหมัดจิ้มขวาหมัดหนึ่งสองนี่นะครับ
ក្រ ស្ដាំ វាយដើរ ឆ្វេង ឱកាស របស់រេដា
แล้วก็เตะขวาสูงไปดอกนี้ปิดท้ายอย่างได้สวยงาม
កាប់ចាន ស្ដាំ បាទ យ៉ាងណាទៅ ហើយ បាទវាយ បណ្ដើ
ยกที่สามเดินทางมาถึงช่วงท้ายปลายยก
ឲ្យចាប់ កាប់ចានទប់មួយ
นี่นะครับยกนี้ไม่ยอมให้โดนฝ่ายเดียว
រេដានៅ ទីណា តាម សូមសរសើរទាំងកម្លាំង ទាំងរាងកាយរបស់រេដា
สิ นี่นะครับ หูยนะครับ หมัดหนึ่งสอง
ពេលនេះ ធ្វើឲ្យ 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 អេលីសាន ថយ
ออกถือว่าได้ดีนะครับนี่นะครับบี้เข้าหา
ម៉ាត់ ស្ដាំម្ដាយ
อีลิซอนว่ายังไงโดนอัดเข้ามุม
វាយ សងសង វិញដែរបាទម៉ាត់ ស្ដាំម្ដាយ របស់រេដាល្អមែនទែន
หมุนตัว นะครับ วนออกมาได้
ទល់វិញម្ដង
เตะขวาพับนอกไป
ក្រ
หมัดขวาลำตัวนี่นะฮะ
វាយ ទប់ ធាក់ដែរ
โอ้ย โดนถีบหน้าเป็นครั้งที่สี่แล้วนะครับสำหรับ
បាទ យ៉ាងណាក៏ដោយរេ ដានៅតែតាម វា
เรดาร์มวยไทยถีบขวาไปคืนวิ่งหนีเลยนะครับจังหวะนี้
កម្លាំង ល្អ មែនទែន បាទ ឲ្យ
เนี่ยนะครับยกที่สามเท่านั้น แล้วก็หมดยกที่สามโอ้โหยกนี้นะครับได้เห็นความหลากหลายของอาวุธทีเดียวนะครับมาชมการชกในยกที่สี่ตึกติบูลราวโฟ เนี่ยนะ มุมน้ำเงินจากประเทศไทย เจอนะครับ ยอดมวยวิชากุนขแมร์นะฮะเจ้าถิ่นกางเกงสีแดง ซอน นะฮะอีลิซอน ยกที่สามนะครับแลกกันเดือดทีเดียวนะมาดูยกนี้ ช่วงท้ายปลายยกนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะสำหรับเรด้ามวยไทย อัดเจ้าถิ่นเข้ามุมโอ้โหเนี่ยนะฮะ ยกที่สี่ขึ้นมา เครื่องร้อนแล้วนะ กติกามวยก็เหมือนมวยไทยนะ หมัดเท้าข้อศอกได้เต็มที่กติกาการให้คะแนนก็เหมือนกัน มวยล้มสู้ไม่ได้ก็จับแพ้นะเป็นการน็อก หลังนะฮะมวยล้มถึงพื้นก็นับ สามครั้งก็จับแพ้นะ ชนะน็อกไปดูนะครับว่ายกที่สี่ว่ายังไง เดินเข้าหานะยกนี้ โดนถีบนะครับชินแล้วนะโดนไปหลายรอบแล้วสำหรับเรด้ามวยไทย เจออิลิซอนมวยกัมพูชา อืมดึงตัวหลบ ได้อย่างพริ้วไหวโอ้ยเตะหลุดไปนะครับสำหรับอิลิซอน เตะโอ้ยเนี่ยนะครับเตะพับนอกนะฮะดอกนี้เดินกระเพลกกระเพลกเดินหนีเลยนะครับ อิลิซอนว่ายังไงฮะอยู่ๆโดนไปดอกเดียวนะครับ ไม่ตอบโต้เลยนะฮะไม่มองหน้ากรรมการกรรมการนับแล้วนับอีกนะฮะ นี่นะครับออกมาแบบดื้อๆเลยนะครับ โอ้โหเนี่ยนะครับ ยอมแพ้เลยนะฮะ โดนเตะไปนะครับยอมให้นับเลยนะสำหรับอิลิซอนเจ้าถิ่นน่าจะโดนจุดนะครับ เป็นจุดตายนะที่ไม่สามารถ สู้ต่อได้นี่นะฮะคายฟันยางเลยนะครับถอดนวม แบบนี้ก็ได้นะฮะ อยากจะแพ้ก็แพ้ออกเวทีไปซะงั้นเลยนะครับโอ้โหเนี่ยนะมาชมภาพช้านะครับ จังหวะที่เรดาร์มวยไทยนะที่ออก วางแข้งขวาไป จังหวะนี้แหละครับนี่นะครับเตะไปพับนอกนะฮะไปต้นขาเดินกระเพลกกระเพลกเลยนะครับยกมือยอมแพ้เลยนะฮะ เป็นนะครับ <laughs> เรดาร์มวยไทยนะชกกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะฮะก่อนโควิดชนะไปนะฮะก็ถือว่า แอดมินตุงหนังก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเป็นกำลังใจให้กันเสมอมาสวัสดีครับ